ครับสวัสดีครับมาครับพ่อใหญ่ครูแก่แลอีสานนะครับเนาะมาเนี่ยมา เล่นน้ำไห้น้ำหน้าคือเก่าเลยพ่อใหญ่ครูแก่ นะครับนี่บรรยากาศ นะครับสายๆจักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ยเนาะนี่มาตรงไห้ตรงหน้าเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ ตรงบ้านนี่ มาเห็นนี่ว่าสิมาแล้วมานี่ไม่เห็นว่างามเพิ่นแต่เด็กก็เลยสิมาเบิ่งว่างามเพิ่นนะครับเนาะ นี่เนี่ยครับมาเบิ่งกับผมนะครับมาจากครูแก่นะครับมาเบิ่งว่านะครับว่าบ้านเฮา เลี้ยงแบบธรรมชาติเฮานะครับเนาะ เอาพ่อเขาเจ้าของหน้าเพิ่นของเพิ่นนะแต่เราพ่อใหญ่ สวัสดีครับมากันทีกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีมาเบิ่งกันนะถามเบิ่งกันนะว่าโอ้เด็กว่างามตัวนี้พ่อใหญ่นี่มาเบิ่งน้ำพ่อใหญ่ครูแก่นะครับเด้อ เป็นว่าพันอย่างถามเบิ่งกันนะครับนี่
โอ้ย พวกพันหยังแล้วบ้าน
เป็นพันธุ์บ้านบ้านเฮานี่บ่
พันบ้านเฮานี่ละ
ได้มาจังได๋ว่าตัวนี้
โอ้ยงัวซื้อมาครับ
ว่าซื้อมาติ
ครับซื้อมาเลี้ยงมา
ซื้อมาเลี้ยง
เอาเนาะเอาแนวมันนี่ละ
โอ้สิเอามาเอาแนวมันนะครับเนาะว่าเบิ่งงามนะครับเด้อพี่น้องเนาะโอ้เนาะ
ครับ หันไปดีๆกันนะ
มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮาอย่างนี้เนาะ
ครับครับครับ
โอ้นะครับเนาะ
เอา พันนี่เขาเฮ็ดปัจจุบันนี่
นี่ปัจจุบันแม่นบ่ได้มาจะใส่
ครับ ซื้อมาตา
ตลาดน้องพ่อเขาเห็นบ่
บ่ครับซื้อง้อบ้านง้อคอกเขานี่
โอ้ซื้อมาขอเขานะครับ ได้มาได้จักตัวเลยครับ
มาสี่ตัวแล้วครับที่
มีว่าอยู่สี่ตัวนะครับเอามาอยู่น้ำกันดนบันไดแล้วนี่มาอยู่น้ำพญานี่
โอ้ตาแรงหมดแล้วครับ
แรงนี่เนาะ
ครับแรงผ่านมัน
เอามาได้มาตัวเดียวบ่
ได้มา โคมนี่แหละครับ
โคมนี่หมายความว่านี่ตัวแม่หรือตัว
นี่ตัวแม่มันครับตัวแม่มัน
นี่ตัวเอาตัวลูกเดียวบ้านนี่
ตัวลูกมันไปหากินน้ำมูลพอแล้วครับ
โอ้ลูกไปญี่ปุ่นเนาะครับมาโคมหนึ่งนะครับเนาะลูกตัวเอาเบิ้งครับเด้อเบิ้งครับโอ้งาม บ่ชนตัว
บ่แต่ว่าอยู่นั่นบ่ที่กิน
โอ้งัวตัวนี้นะครับเบิ้งนะครับเป็นงัวพันธุ์บ้านนะครับตัวสูงใหญ่ดูดี ซื้อมานี่มาเป็นโคม
ครับคือมาแม่ลูกเอื้อเขาเอื้อนโคมแม่ลูก
เดี๋ยวนี้ นั่นยังผสมหรือยัง
สมแล้วครับ
ผสมโดนไปแล้ว
ผมก็ตุลาหมดแล้วครับ
ผสมตัวละเนาะ
ครับ
ผสมจักเตียจักติด
เพื่อเดียวเนี่ยครับ
โอ้เป็นพันธุ์ดีนะครับเนาะเป็นพันธุ์ดีติดแล้วเนาะเนาะ
อาจจะติด
เราผสมแบบใดผสมหลอด
แบบ บอครับแบบตัวมันนั่นละ
แบบตัวมันพ่อพันธุ์นี่
พอพันครับพอพัน
พ่อพันธุ์พันธุ์หยัง
บอมสมหลอด พัน งัวพันธรรมดาเนี่ยครับพัน พื้นบ้านเขาเอื้อนพันเอียงละพัน
บนมันบรามันบ่
ประมาณนั่นแหละครับประมาณบามันบาจิ้น
บรามันเนาะโอ
ครับบามัน้นี่แหละ
ของบ้านใดพอของบ้านใด
บ้านสวะครับ พอพันมัน
โอ้ของไรสวีนบ่
บอครับนี่พ่อเนี่ยตานนี่เลาะ อันดาบ จัก พ่อเนี่ยสัก แต่เป็นตกลงไปหันละต่อกันละแดนก็เจ้าง้อพันง้อเซิง
ว่าพันเก้าอ่อนของนายสวี
ครับ
ใกล้ๆเนาะ นายสวีผมไปถ่ายดูดีโอ้คนเบิ่งเนี่ยของนายสวีดูดีอยู่พอพันนั่นตัวนั้น นะครับเนาะ โอ้งาม
แม่มันก็
โอ
ต้นเดือนนั่น้นะครับ
เดือนตุลาเนาะ
ครับเครื่องเดือนตุลาครับ
โอ้ครับครับ เอาอีกตัวนึงบาทนี่ อีกตัวนึงนะครับ
เขาใกล้พอได้แล้ว
ตัวนี้อยู่ไกลนะจังน้อยนะครับเนาะโอ้อยากให้ไฟเบิ้งไกลๆอยู่ด้วยครับว่าตัวนี้นะครับเป็นว่าลักษณะแบบใด
ครับ มันผิดกินมันกับ แบบนี้เนี่ยต้น
เอาบ่เป็นว่ามาน้ำกันบ่
บุมมาคนละเรือครับเจ้าพันเดียวกันนั่นละ
โอ้เป็นพันธุ์เดียวกัน
ครับ
โอ้ว่า เป็นง้อบ้านนะครับเนาะเป็นง้อขวากเป็นง้อฟาร์มมันก็เลยเป็นลักษณะของการอยากตื่นคนในจังหน่อย โอ้นะครับเนาะ นี่เป็นตัวที่สองนะครับแล้วเป็นง้อพันธุ์ ดูดีดูงามอยู่ด้วยครับเนาะ โอ้นะครับติดตามมาใหญ่คุยแก่และสารไปเรื่อยแล้วสิภาพเบิ่งว่า ที่เรื่องแบบใดได้ผลประโยชน์จังใดนี่คือตัวที่สองนะครับเนาะ มันก็อยู่ไกลนะจังหน่อยบ่สามารถเข้าไปอยู่ใกล้ได้ เอามาเดินไปไหนเราว่าตัวนึง เท่ากันเลยที่ พร้อมๆกันบ่
ครับตัวนี้เสื่องก้อนครับตัวนี้ทับก้อนตัวนั้นก้อนตุลามัน
อ๋อตัวนั้นมาเดียวๆเป็นบ่
ครับตัวนี้แม่เดียว
ครับครับ โอ้งามอาลาดแท้ๆด้วยครับเอาไปเบิ่งตัวที่สามเหมือนกันนะครับบาด
สภาพร่มกำลังสิยำจะต้อง
เอามาเดินไปไหนแล้ว
ตรงใดเนี่ยครับว่าท่านนี่พอเดือนเด้อหรือประมาณเดือนนี่ละ
ทับไปได้สองตัวนะครับตัวนี้ก็ทับเรียบร้อยแล้วครับเนาะครับผสมพันธุ์เรียบร้อยผสมบรามันมานะครับ ผสมแบบลักษณะของการ ผสมสดๆเลยบ่เป็นหลอดนะครับเด้อผสมสดๆมา
ครับสมพอพันครับพอพันพอเป็นหลอด
เอามาเบิ่งน้ำทองให้ทองหน้าสิล่ะครับเนาะ โอ้นี่ว่าตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับเนาะ
นี่เขาก็ซื้อมา
เขาก็ซื้อมา
เขาก็สิเริ่มพอนอกขึ้นจังหน่อยเขาก็สิเริ่ม เลื่อมขึ้นจังหน่อย
เริ่มขึ้นจังหน่อย โอ้นี่เนาะเอานี่ครับ เกิดว่ามาอันนั้นเอาเนาะ
ครับมาเพี้ยนเอา
มาเพี้ยนเอา
ครับคุณน้ำ
บานี้ลักษณะของการ เลี้ยงนี่อยู่นี่เป็นลักษณะคือเอาเป็นการซื้อการขายแบบใด
อันเลี้ยง มันก็เลี้ยงเอาพันธุ์มันนี่แหละครับพันธุ์ได้กำไรก็ขายไป
โอ้มีการขาย
ซื้อตัวใหม่มา
มีการขายคือกันเนาะครับเนาะ
ครับก็พอได้ใช้ได้สอย
ได้ไปตลาดบ่บ้านตลาดวันจันทร์
บ่ครับบ่อึดแต่ในห้อยมันเอาครับว่าตามัน้พี่ขึ้น
โอ หมายถึงว่าขึ้นแล้วว่าสิมาหาเลย
ครับก็
โอ
ซื้อ้งัวจอยมาเลี้ยงมาผุนว่าไง
มาขุน
ครับมันพี่ขึ้นก็ขั้นต้องการขายก็บอกน้องห้อยมาเบิ่งก็ แต่ราคาก็ขายไป
นี่คือวิธีการเลี้ยงวัวอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเด้อถ้าผู้จะสนใจวิธีการเลี้ยงก็คือหนึ่งเฮาเอาไปหางัวตามคอกหรือตามตลาดก็แล้วแต่
ครับ
เมื่อหามาเรียบร้อย เอากับว่าขุนให้มันดูดีขึ้นนะครับหรือว่ามาผสม
ครับ
ให้มันมีลูกมีเต้าขึ้นมาแล้วก็เป็นขายมันหรือขายโคมไปจังซี่ลักษณะแบบนี้เนาะ
ครับ ครับมันก็สิได้เงินเป็นเงินใช้กัน
ครับ เดี๋ยวงัวตัวนี้เดี๋ยวบาดนี้ได้ผสมยังนี่
เพราะว่าทับมาเลยได้ครับเนี่ย
โอ้เขาทับมาแล้วนะครับหมายถึงว่าเขาว่าทับแต่ว่าเขาสิทับหรือไม่นั่นเขาบ่สังเกตบ่เห็นบ่บ่รู้จักบ่
ครับเพราะว่า หูจักครับคันมันบ่ติดมันก็คือขึ้นอีก
โอ้จักมือขึ้นบาดนี้
มันเขาว่าเสื่อง2-3 เดือนแหละมันก็อาจจะขึ้นครับคันธรรมดาคันมันทับบ่ติดนี่18 มื้อถึง20 มื้อมันก็ขึ้นอีกครับ
โอ้ดังนั้นก็บ่มีอาการเล่นบ่สังเกตเบิ่งอยู่บ่
ครับ ครับสังเกตครับ
สั้นๆก็สรุปว่างัวตัวนี้ติดแล้วเนาะ
อาจสิแม่นครับ
เพราะว่าเอา10พยาว่า15 18มื้อมัน
18 มื้ออย่างเร็วคันมันบ่ติด
เอาแล้วครับเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อถ้า18มื้อบ่ติด ถ้ามีอาการขึ้นมาจังซี่แสดงว่าบ่ติดเนาะเอา
ครับ
ว่าพญายนี่ ทงหน้ายังก็นี่มองนี่
หน้าหอมหน้าปงครับ
อามหน้าปงนะครับเอาพญายซื้อหยังก่อน
พ่อยังจำรัดครับ
พญายจำรัดนะครับห้อยหน้าปงนะครับบ้าน
บ้านโนนสวัสดิ์พุ่นละครับ
โนนสวัสดิ์นะครับหมู่
หมู่สี่
สี่บ้านโนนสวัสดิ์ตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าอยากซื้ออยากขายหรืออยากได้ความรู้นำนะครับติดต่อขึ้นมาตามนี้นะครับเด้อว่าเป็นง้อแบบตรงๆผมจะเห็นเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับพี่น้องก็เบิ่งเนาะ
ครับบ่ได้กิน
คือบ่ต้องเอาบานนี้วิธีการเลี้ยงมันเลี้ยงยังไง
ก็เลี้ยงก็เอาใจใส่มันนี่แหละครับก็กินเฟืองกินหญ้าธรรมดานี่ล่ะ
เอาบานนี้เฮามีเฟืองอันนั้นบ่เฮามีอ้อยเฮามีหญ้า อันนั้นบ่
หญ้าบ่ได้ปลูกครับหญ้าธรรมชาติหญ้าหวายหญ้าอันธรรมดานี่ล่ะ
เลี้ยงแบบเพื่อนๆแบบธรรมดาบ้านเฮาเลยบ่
ครับ ครับ
โอ้นะครับ
พื้นบ้าน
เฮาให้กินแต่เอาเลี้ยงตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้แหละครับตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วเมื่อคืนเขาก็ให้เฟืองกินอยู่
แต่ว่า เฟืองก็นี่แหล้วเฟืองรถเกี่ยวนี่แหละครับ
บ่เฮาไปเฮ็ดเป็นเฟืองเป็นแพ็คเป็นหยังไงบ่
ครับอัดไว้เรียบร้อยครับเทิงผลแต่ว่าช่วงฝนตั้งแต่กินช่วง
โอ้ ช่วงนี้บ่ต้อง
บ่ครับมันบืดอยู่
โอ้น้ำหาเนี่ยเห็นบ่เลยครับหญ้าเขายังเขียวๆเขาหยังนี่ยำจังซี่ก็ลามไปตามนี่เนาะ
ช่วงนี้ ครับแต่ว่ายัง
ปล่อยลาม
ครับยังมาเลี้ยงเอาใจใส่มันก็คือปล่อยมันเลี้ยง การมีเวลาให้เวลา
ปล่อยไปเรื่องมีเวลาหันเนาะก็เลี้ยงแบบง่ายๆเนาะ
ครับให้ มีเวลาให้มันครับ
โอ้นะครับ
ตัวนี้ก็คือซื้อมาใหม่นี่ราคามันก็บ่แพงดอกแต่ว่า ถ้ามันพี่ขึ้นมาหรือมันลูกไงมันก็สิได้30,000ขึ้น ราคามัน
ครับมันเราวิธีได้การเลี้ยงนี่คุ้มค่าราคาดีแม่นบ่ ได้น้ำเป็นจังได
ก็ ครับก็ไข่ก็อยู่ซื่อๆครับ
ก็มีผลได้มีผลเสียยังไงบ่
มี บ่มีครับ
มีแต่น่าได้อย่างเดียวเรื่องว่านี่
ครับ ครับเรื่องงัวก็
ได้ขี่ได้หยังได้นั่นหลายอย่างเนาะ
ครับก็ไข่ก็อยู่ซื่อๆ
ใครก็อยู่ซื่อ
ว่าง่ายสิ้นปีไปมันก็สิ้นไปซื่อๆมันบ่มีรายได้มาครับ
เขามีว่าอย่างไหนก็มีว่าอยู่นะครับเนาะ
ครับมีงัวมาก็สิ้นปีมามันก็มีรายได้เกิดขึ้น
ครับผม
พอได้จุนเจือในครอบครัวนี่แหละครับ
ครับผม
ให้รวยมันก็บ่รวยหรอกครับ
แล้ว เราคิดว่าจะเอามาอีกหลายตัวตัวนี้บ่หรือเอาข้อซ้ำนี่พอ
คิดอยากได้อีกอยู่ล่ะครับคันเป็นไปได้
มีเวลาไหม เนาะมีเวลาเพียงพอเนาะสำพ่อใหญ่สามารถเลี้ยงได้อยู่คงให้ซ้ำนี่สามารถเลี้ยงได้จักตัวนี่ซ้ำพ่อใหญ่นี่ประมาณ10 ตัวเลยบ่
ครับ ครับได้ โอ้ย 10 กว่าตัวก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นทวงปิดมันเป็นทวงเปิดทวงโล่งมันเขาเจ้าบ่ทันได้ล้อม
โอ้นะครับ ประกาศ
หน้าไผหน้ามัน
ระบาดในการน้ำเด้
น้ำมีห้วยมีห้วยมีแหล่งน้ำเรียบร้อยครับนั่นห้วย
เนี่ยมีให้น้ำพร้อมเนาะอย่างนั้นเนาะ
ครับ
น้ำเพียงพอนะครับ
น้ำมันก็ไหลลงมาให้หน้าอยู่ซุมื้อนี่แหละครับ
โอ้มีน้ำกินพร้อม
ครับน้ำก็อยู่กับนี่
โอ้นะครับเนาะดีนะครับเนาะ
ครับครับ
โอ้นะครับเอาสนใจติดต่อมาได้ครับเด้ออยู่ที่บ้าน โนนสวัสดิ์นะครับหมู่4ตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับติดต่อผมมาเลยเด้อ
พอสำลัก
เอาไว้จำรัดเด้อขายอยู่บ่
มันบ่ทันได้ขายหรอกครับช่วงนี้เพราะว่ามันอยากได้พันเบิ่งพันมันซะก่อน
มาเบิ่งพันเบิ่งหยังผมพามาเบิ่งว่างามว่าหยังไปสิครับเนาะ เอาตามนี้ซะก่อนนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพะยาย
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอ๋อติดมาให้ความรู้แล้วก็เรื่องงัวงามพร้อมนะครับเอาติดตามพะยายครูแก่แลอีสานต่อไปนะครับด้วยพาพี่น้องไปเบิ่งงัวดีๆ งัวตัวงามต่อไปในข้างหน้าครับขอติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ